อ่อมหวายเห็นมา แซ่บแซ่บ มา มากินนำกันเด้อจ้า นี่คืออ่อมหวายใส่ไก่บ้านจ้า แซ่บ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  มาเด้อ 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 พ่อใหญ่เอ้ย มาเด้อ กินอ่อมหวาย ใส่ผักขาหน่อยหนึ่งแซ่บ อันนี้ก็อ่อมผำเด้อจ้ะ อ่อมผำก็แซ่บจ้า โอ้ย แซ่บทั้งสองอย่าง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันค่ะ มันมาแซ่บแท้ อ่อมใส่ไก่บ้านจ้า แซ่บจ้า แซ่บ หัวหวาย ไก่บ้าน อ้าย แซ่บแซ่บ มาเด้อ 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 พ่อใหญ่เอ้ย กินหมดปลาเด้อ นี่คืออ่อมผำเด้อจ้า อันนี้อ่อมผำจ้า เขามาขายตลาดบ้านธาตุพนมค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ หวายก็แซ่บ อ่อมผำก็แซ่บ